ตามพระเอกยูโรยศวรรษไปทัวร์ที่กองถ่ายละครสามีชั่วคืนด้วยตัวเองเลยค่ะ มีเบื้องหลังฉากอารมณ์พีคๆของพิ้งค์พลอยและบอมพงศกร ที่จะต้องรับมือกับสาวแซ่บอย่างแพรวเฌอมาวีร์ แต่งานนี้คนที่ชิลที่สุดก็คือพิธีกรคนพิเศษของเรานี่แหละค่ะ
ใครเดินผิดทางอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
หนูเห็นวิ่งไปทางนู้นแบบ
ตอนที่ซ้อมเนี่ยเขามัวแต่ไปแต่งหน้าอยู่ ตอนที่ซ้อมเนี่ยเขามัวแต่ไปแต่งหน้าอยู่
หลบออกจากความวุ่นวายในฉากมานะครับ ตอนนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่านางเอกผมว่างเหรอครับฮัลโหล ถามก่อนเลยอันดับแรก รู้สึกยังไงได้มาร่วมงานกับยูโรยศวรรษ
ดีค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับยูโรนะคะ ได้ยินเขาแบบว่าน่ารักสดใสแล้วก็แบบว่ามุกแพรวๆพอมาเจอตัวจริงก็เออตามที่เขาพูดจริง
ขอบคุณพิ้งค์พลอยที่ทำให้ผมเนี่ยมีวันนี้ไม่ว่าผมจะไปไหนมาไหน ผมจะคิดถึงนางเอกคนนี้เสมอ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
ๆค่ะยังไงก็ฝากติดตามชมละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่อง
สามีชั่วคืนครับ
อดใจรอชมละครสามีชั่วคืนอีกนิดนะคะ รอชมเบื้องหลังสนุกๆได้ทางข่าวบันเทิงของช่อง Ch7HD ค่ะ